เจียยอก ก่อนฉันจะคบกับคยองซอก ฉันมีคนที่มีหนี้บุญคุณติดค้างอยู่ และคนคนนั้นได้มาร้องขอในเรื่องที่ฉันไม่อาจปฏิเสธ
เขาเป็นใคร
ทั้งที่ฉันควรปฏิเสธไป แต่ฉันก็ไม่ได้ทำ
คือชางชอนอูเหรอ
เจยอก ฉัน เจยอก
สุยอน
เจยอก
ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วอยู่เฉยๆช่วยที เรียกรถพยาบาลให้ที เรียกรถพยาบาลให้ทีเร็วสิ
โอ๊ย
ตายแล้ว คนนั้นโดนยิงอ่ะดูสิ
ตายแล้ว น่ากลัว ใครทำล่ะเนี่ย อย่าเชื่อใจใคร
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ